วันนี้ผมก็จะมาสอนการเล่น rank โซโล่แบบจริงจังนะครับ เปิดมานะครับ มีตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าได้ AC 80 นะครับ ผมก็ตั้ง ice wall กันไว้ก่อนได้อูซี่นะครับ ผมก็วิ่งใส่เลยนะครับ โซโล่เนี่ยต้องกล้าได้กล้าเสียนะครับ วัดสุดไปเลยนะ ผมก็โดดตามเขาไปเลยนะครับ เขาก็ยิงผมนะครับ แต่ผมก็สวนกลับเขาก็ตายนะครับ ผมก็เก็บปืนแล้วก็ไปนั่งปั๊มยาก่อนนะครับ ต้นเกมเนี่ยโซโล่เราต้องระวังนะครับ ห้ามตายนะครับ เพราะมันจะลบเยอะมากนะครับ ถ้าตายตอนนี้มันสามารถเกิดใหม่ได้หนึ่งรอบนะครับ แต่เกิดใหม่เนี่ยแป๊บเดียวมันก็หายไปแล้วนะครับ ทางที่ดีก็คือเล่นไปด้วยแอบไปด้วยหา kill ไปด้วยนะครับ เราต้องการอันดับนะครับโซโล่ถึงคุณจะได้5 kill นะครับ แต่ถ้าตายต้นเกมมันก็ลบเหมือนกันนะครับทุกคน หลังจากที่เราได้ประมาณ1 kill แล้วเนี่ยให้ทุกคนค่อยๆเล่นนะครับ หาปืนที่เราถนัด หาปืนที่เราเข้ามือนั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนถนัดปืนลูด ทุกคนก็ไปเล่น UMP หรือว่า MP40 แต่ถ้าใครถนัดลูกซองก็ไปเล่นซองยาวนะครับ แต่โทก้อนซองซาร์ดอย่าไปเล่นนะครับ มันโดน nerf แล้วนะ patch นี้นะครับ ตั้งแต่อัปเดตมาเนี่ย มันเบามากเลยนะครับ ถ้าทุกคนจะเล่นผมแนะนำเลยนะครับ ซองยาวเลเวล3ปืนไกลก็จะมี M14 เลเวล3 M60 เลเวล3 FAMAS เลเวล3นะครับ ถ้าดีที่สุดก็คือ FAMAS นะครับ ถ้าใครมี skin อัพเลเวล7นะครับ ที่เป็น damage 2ไอหัวคาบุกิอะทุกคน แม่ง damage แบบ 70-80 damage เลยนะ โคตรแรงเลยนะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะ FAMAS แล้วก็ซองยาว จุดที่ดีในการเล่นโซโล่ก็คือที่สูงนะครับ ตอนนี้ผมก็ขึ้นมาข้างบนบ้านนะครับ มีตัวหนึ่งผมก็ยิงไปนะครับ100กว่าแต่ไม่ตายนะครับ เขาตั้ง ice wall ทัน ผมก็พยายามหามุมยิงนะครับ แล้วก็ได้มา1 kill จนได้นะครับ เกมนี้จะเป็น AC 80 เพราะเป็นปืนไรเฟิลที่แรงที่สุดนะครับ ผมก็พยายามหามุมยิงเขานะครับ ใส่กันยับเลยนะครับตรงนั้น ผมก็นั่งรอไปนะครับ มีตัววิ่งมาแต่มันยิงติดผนังนะครับ ผมก็ลุกขึ้นมาตัวนี้ไม่เห็นผมก็ตายไปนะครับ เห็นไหมนัดที่ 3 ประมาณ damage 100กว่าเลยนะครับ อันนี้ก็แนะนำเหมือนกันนะ AC 80 ตอนนี้ผมก็กำลังจะไปเปิดตู้นะครับ เพื่อที่จะไปเอาของแต่มันก็มีคนยิงมานะครับ XM8 เจาะรถผมระเบิดเลยนะครับ ถ้าทุกคนมีเหรียญเนี่ยอย่าเพิ่งเอาไปแลกอะไรให้มันหมดนะ ผมแนะนำเลยนะครับ เอาไปแลกกุญแจมาเปิดตู้นะครับเพราะในตู้มันจะมีเกราะสี่แล้วก็ปืนอัพเวลนะครับ FAMAS เลเวล2ซองยาวเลเวล2นะครับ ถ้าโชคดีก็จะเจอ 2 กระบอกนี้พร้อมกันนะครับ ที่ผลิต ice wall เกราะสี่น่าจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้ แต่ในตู้ไม่มีลูกซองครับ ไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยก็ได้เกราะสี่มานะครับ เขาตามมายิงผมละ ผมต้องถอยไปเล่นระยะก่อนนะครับ มาขึ้นรถขับหนีเลยแล้วกัน ผมยังจะไม่สู้นะครับ เพราะไบสันมันเบามากเลยนะ ผมจะหนีก่อนแล้วกัน ขับผ่านมาเจอตู้ม่วงครับ มันจำเป็นนะครับ ผมต้อง ทิ้งไบสันนะครับ แล้วก็ไปซื้อลูกซองซาร์ดนะครับ เพราะซองซาร์ดนี่น่าจะดีกว่าไบสันนะครับ ถึงมันจะโดน nerf แต่ก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ในคลิปนี้ว่ายังจะน่าเล่นอยู่หรือเปล่า ขับรถมาอยู่ดีๆนะครับ เจอคนอยู่ข้างหน้าผมก็ ลงจากรถแล้วก็ซาร์จเขาเลยนะครับ ปึ๊บ2เม็ดตายเห็นไหม มันไม่ถึง 40 ด้วยนะครับ damage เนี่ย 20 กว่านะครับ มันโดน nerf นะ แต่ก็พอเล่นได้นะครับ 2 เม็ดนี่ยังยิงตายอยู่นะซองซาร์ด เหมือนใกล้ๆผมจะมีเสียงตีนนะครับ เอ้าแล้วยืนนิ่ง เอาขยับแล้ว โอ้ยซองซัดไม่ล็อกเป้า เอ้ยเป็นอะไรเนี่ย กดโฮเมอร์ก่อนแล้วกัน เราอ้อมมาฝั่งนี้ดีกว่า เขาน่าจะตั้ง ice wall อ้อมตัวเองนะครับ แต่ผมเจาะ2เม็ดนี้น่าจะแตกนะครับนี่โป้งเจ็บไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหนีเพื่อนอย่าหนีเพื่อน ตัวนี้มีแต่ snipe นะครับ นี่เรียบร้อย5 kill แล้วครับทุกคน เอ้า แล้วระเบิดมาจากไหนเนี่ย เฮ้ยเขาติดกับระเบิดปะเอาไม่ใช่ละ คนมาละ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน ซองควงนะครับ เมื่อกี้ยิงผม ผมไม่อยากจะเชื่อแล้วนะครับ ว่ายังมีคนเล่นอยู่นะซองควง เดี๋ยวรอก่อน อยู่ตรงไหน เอาอยู่ซ้ายมือมา วัดกันเลยซองควงไม่กลัว ปึ๊บ เจ็บ เข้าหัว เห็นไหมผมวิ่งใส่เลยนะครับ ปกติผมต้องกด skill นะครับ แต่เมื่อกี้ไม่มี skill นะครับ มันเพิ่ง cooldown เต็มนะ ซองควงนี่อย่าไปกลัวนะครับ แต่ที่สำคัญเนี่ยคืออย่าให้เขายิงเข้าหัวเรานะครับ ถ้ายิงเข้าหัวแน่นอนเม็ดเดียวไปเลยนะครับ เหลือประมาณ3คนนะครับ ผมจะยังไม่วิ่งไปนะครับ เพราะน่าจะมีคนดักผมนะครับเอ้ยเหมือนซ้ายมือตรงก้อนหินจะมีนะครับ แตกเพื่อนแตกดิเพื่อนโอ้โหอีกนิดเดียว อีก2เม็ดนี่น่าจะแตกนะครับ แต่เขาไม่แตกนะ แหมไอตัวนี้ทำบุญด้วยอะไรวะเนี่ยทำไมถึงอย่างนี้ วงบีบแล้วเดี๋ยวผมจะเข้าไปแคมป์ข้างในก่อนนะครับ มาที่แอบที่ดีเดี๋ยวผมจะ อยู่ตรงนี้นะครับ ก่อนที่วงจะบีบอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะค่อยๆขยับเข้าวงนะครับ ปล่อยให้ไอ้2ตัวนั้นมันยิงกันตายไปตัวหนึ่งนะครับ เหลือ1-1เนี่ยผมจะได้ชนะนะ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ ถ้าผมเข้าไปตอนนี้เนี่ย ผมอาจจะตายนะครับ แต่ถ้าเหลือ1-1นะครับ ผมมั่นใจในตัวเองมากนะ ถ้าเหลือแบบ1ต่อ1อะทุกคน ผมชนะแน่นอน เอาตายไปตัวหนึ่งละ ต้องยัดระเบิด ไหนอยู่ตรงไหน เฮ้ยข้างหน้าเลยมา ยืนวัดเลยแล้วกัน กล้าไหมเพื่อน ปืนอะไร อุ้ยโทก้อนไอ้เหี้ยทำไมมันแรงจังวะเนี่ย เดี๋ยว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  วิ่งแป๊บไอ้ยังแรงอยู่นะโทก้อนนะแม่งซองซาร์ผมไม่ล็อกเป้าด้วยเมื่อกี้ ถอยมาก่อน ยิงไล่หลังมาแล้วนะครับ มาไอวอล เขาวิ่งมาครับทุกคน มาโผล่มาดิ เฮ้ยตัวนี้มันรู้เยอะนะเนี่ย ถ้ามันโผล่มามันตายแม่งตึงนะเนี่ย ผมปรับราบลื่นนะครับ ไม่ใช่ตัวไก่นะตัวนี้ มองไม่เห็นสุดนะครับ ปรับราบลื่น ต้องจุกมาก่อน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นวะ ปิดไอวอลก่อนพันยาแป๊บนึง ไม่ไหวไหมวะเนี่ย โทก้อนแม่งเอ้ย เล่นยากนะครับ ความจริงเนี่ยแม่งถ้าใครจับโทก้อนแม่งผมยังกลัวอยู่นะ โอ้โหมันรอเลย มันรอเลยตัวนี้ เดี๋ยวถอยมาเล่นตรงนี้ก่อน เนี่ยไม่ล็อกเป้าอีกละ ใจเย็นเพื่อน ใจเย็นพันยาก่อน มีรู โอ้โหมึงยังจะมาอีกนี่เนี่ยตั้งกันเลย วงก็กำลังจะบีบสุดแล้วนะครับ ตอนนี้แม่งกดดันผมจัดเลยนะ ทั้งไอตัวโทก้อนแล้วก็วงก็บีบมาแล้วนะครับ ต้องเจาะออก โอ้ยอยู่ตรงนี้ ตั้งไอวอลปิด ปิดซ้ายแล้วก็ปิดขวา มาพันยาก่อน เอาไอวอลแตก มาไปเอาเลยแล้วกัน เจาะโคโน่ ไม่ช่วยหรอกเพื่อน เออ ตายไปหัวแตก เป็นไงครับ เทคนิคสำหรับการดัน rank โซโล่นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์ให้คนที่สนใจในการเล่นโซโล่มาดูนะครับ เห็นไหมตอนนี้ก็อยู่ที่ Helix Heroic 3ดาวนะครับ ได้มาทั้งหมด7 kill damage 2042 ถ้าทุกคนเนี่ยอยากให้ผมเล่นทีมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับ เผื่อบางคนอยากจะให้ผมสุ่มทีมไปนะ แต่ปกติเนี่ยจะเจอเพื่อน rank ต่ำนะครับ อันนี้ rank ผมลบผมก็ไม่ค่อยอยากจะเล่นนะ